สุโขนิสัพติ การสั่งสมซึ่ง บุญกุศล ชื่อว่าการสร้างความสุข ให้กับตนเอง ขอความผาสุก ความสบายจิตสบายใจ ความเป็นผู้เลื่อมใส ความเป็นผู้ก้าวหน้าเจริญในธรรมสัมมาปฏิบัติ จงบังเกิดมีแก่โยคีโบกมวลมิตรพี่น้องนักประพฤติปฏิบัติทั้งหลายณโอกาสนี้โดยทั่วกัน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาที่เราจะปฏิบัติธรรมกัน คำว่าธรรมธรรมนั้นมันแปลว่าความถูกต้อง อยู่ให้มันถูกต้อง ทำให้มันถูกต้อง วางใจให้มันถูกต้องด้วย ความสุขจึงจะเกิดขึ้น ถ้าอยู่บนความไม่ถูกต้องนี่มันก็ ไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรม ฉะนั้นพวกเราก็มันก็ทำให้มันถูกต้องแล้วนะ คำว่าถูกต้องในที่นี้ก็คือ ให้มันพอดิบพอดีนะมันก็จะมีความสุข โดยเฉพาะการประกอบความเพียรของพวกเรา การกระทำซึ่งความเพียรนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก โดยมากก็มีแต่คนบ่นทุกข์ บ่นทุกข์บ่นยากบ่นลำบากลำบากลำบน มันทุกข์ทรมาน แต่มีไม่กี่คนหรอกที่จะหาทางออกจากมันนะ การปฏิบัติธรรมนี่มันเป็นการดับทุกข์นะ เป็นการขจัดความทุกข์บำบัดความทุกข์ให้กับตนเอง โดยเฉพาะเรื่องบุญเรื่องกุศลนะ มีความจำเป็นต้องพูดตั้งแต่ระดับเบสิกขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะวันนี้เพราะว่ามีคนใหม่คณะใหม่เข้ามา อย่างนี้เราเรียกว่าเรามาเดินให้มันถูกต้อง เดินให้มันเกิดบุญ บุญมันแปลว่าธรรมชาติใจที่ผ่องใสดีงามมีความสุข การปฏิบัติธรรมก็คือการยืนเดินนั่งนอนให้มันมีความสุขนะ อยู่ตรงไหนให้มันมีความสุขนะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยมีความสุข มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความทุกข์ ทำยังไงมันจะมีความสุข ก็จิตต้องเป็นบุญ บุญคืออะไร บุญคือสติ ต้องมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้เฉพาะอยู่เฉพาะเดี๋ยวนี้สัมโพธายะ สัมโพธายะคือรู้เฉพาะนะเป็นปัจจุบันนะ นี่เรียกว่าสัมโพธายะ ปัจจุบันอะไร ปัจจุบันกายกับปัจจุบันใจนะ ปัจจุบันกายก็คือกายเราตั้งอยู่ยังไงนะ ตั้งอยู่ยังไงเพิ่งรู้อาการอย่างนั้น ทีนี้บังเอิญว่าบางทีจิตมันก็เร็ว มันเตลิดเปิดเปิงได้ง่าย เราก็เลยต้องภาวนามันก่อน ภาวนามันขวาหนอ ซ้ายหนอ ให้มันผ่อนคลาย เอาพอดีพอดี เอาเท่าที่รู้ เอาเท่าที่ได้ เพราะว่าเราเดินกันเยอะ เราเดินกันหลายคน นอกจากว่าถ้าเราเข้าคอร์สกันจริงๆ เดินละเอียด เดินช้าๆ อย่างนั้นก็อีกอย่างนึง ตอนนี้เราเดินให้มันพอดีพอดีก็พอแล้ว กำหนดขวากำหนดซ้ายก็พอแล้ว ขวากำหนดเท้าซ้ายเท้าขวา ให้ใจมันอยู่กับปัจจุบันขณะ เราจะเรียกว่าเจริญสมาธิก็ได้นะ สมาธิเราก็จะดีขึ้น ใจเราจะไม่ล่องไม่ลอย ไม่เตลิดเปิดเปิง ไม่จมกับอารมณ์เดิมๆซ้ำๆซากๆนะ ใจมันจะถูกยกขึ้นไปอยู่ตรงกลางพอดี ไม่ล่องไม่ลอย พอดีพอดี กำหนดไป อย่างนี้เรียกว่าพอดี เมื่อมันพอดีแล้วใจก็มีความสุข พอดีก็คือปัจจุบันนะให้มันได้ปัจจุบัน กำหนดอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้มันได้ปัจจุบัน จะกำหนดพุทธกำหนดโธกำหนดอะไรอยู่ก็เอาเถอะ แต่ในระหว่างที่เดินให้รู้ว่าเดินนะ อย่าไปกำหนดพุทธกำหนดโธเด้อ อย่าไปขวาเหยียบซ้ายเหยียบเนี่ยไม่ดี อย่าไปพุทธเหยียบซ้ายเหยียบโธเหยียบเนี่ยไม่ดี มันมีนเมไปหน่อย เอาขวาเอาซ้ายก็พอให้รู้รู้คำว่าพุทธะหมายว่า ผู้รู้นะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันต้องรู้ซะก่อน ปัจจุบันอะไรอีก ปัจจุบันใจ ใจเป็นยังไงบ้าง ใจเป็นผู้กำหนด เป็นผู้รู้กาย เป็นผู้เดิน จิตเป็นผู้กำหนด ในระหว่างนั้นมันก็มีตัวสติซ้อนเข้ามาตรงนั้นแหละ ที่มันเกิดผู้รู้ขึ้นเห็นใจที่มันกำลังกำหนดเนี่ยนะ ใจกำลังกำหนดกาย แต่มีผู้รู้อีกผู้หนึ่งอยู่ นี่อย่างนี้เรียกว่าถ้ามันทำอย่างนี้ได้ เรียกว่าองค์สาม เรียกว่าปัจจุบันมันเกิด ทำไปด้วยความตั้งใจ ไม่ต้องมาก ไม่ต้องไม่อะไรมันหรอก พอดีพอดีนะ ถ้าอย่าถึงมากแล้วมากก็เครียด จ้องเกินไป จะบีบบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะ หรือปล่อยปละละเลยเพลินสบายๆเพลินปล่อยมันไปเลยไม่กำหนดเลย ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ได้ <laughs> ผิดอีก ต้องรู้ ต้องรู้เฉพาะ รู้เฉพาะอยู่นะ ถ้าเรารู้อย่างนี้เดินก็สบาย เดินก็สบายใจ เดินก็มีความสุข เพราะใจมันไม่จมใจไม่ล่องไม่ลอยนะ ใจเป็นปัจจุบันขณะ ไม่หลงกับอดีตกับอนาคต ไม่หลงกับความปรุงแต่ง จิตมีแต่ธรรมชาติแห่งสติมีธรรมชาติที่ทำให้เรากำหนดรู้อะไรคือธรรมธรรมก็คือกายรูปธรรมนั่นแหละ เรียกว่ากายาวานาคือเป็นรูปธรรม นามธรรมคือจิตที่ มันเอามันเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้แต่มันสัมผัสได้มันรู้ได้ รู้ได้ว่ามันมีความรู้สึกนึกคิดของเรานั่นแหละเวทนานุปัสสนาก็คืออยู่ในจิตนั่นแหละ ความรู้สึกทั้งหลายเรียกว่าเวทนา จิตตานุปัสสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรยุ่งยากนะ คิดให้รู้ว่าคิดมันไม่คิดก็รู้ว่าไม่คิดเท่านั้นเอง สุขก็รู้ว่าสุขนะ ไม่สุขมันทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์เท่านั้นเอง จิตก็จะพลากออกจากความสุขความทุกข์นั้นก็จะเป็นอิสระใจก็จะมีแต่ผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ นี่เราก็เรียกว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ทางสายเอกเอกายเนนะมัคเคนะสติปัฏฐานสัญญินานี่แหละทางสายเดียวทางสายเอก พระพุทธเจ้าเราพระปัจเจกพุทธเจ้าเราพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเจริญหนทางแบบนี้ทางสายนี้ ทำไมเป็นพระอรหันต์ทำไมเป็นพระพุทธเจ้าท่านสิ้นกิเลสสิ้นกิเลสที่สิ้นสิ้นอัตตาตัวตน เห็นว่าชีวิตนี้มันคือธรรมชาติอันหนึ่งเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมมาประชุมกันเข้ามีวิญญาณธาตุที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งตัณหา แห่งอวิชชาตัณหาและอุปาทานอวิชชาแปลว่าความไม่รู้มันจึงเกิดจิตตัวนี้ขึ้น เพราะความไม่รู้อันเดียวเลยนะ แล้วมันก็มีตัณหาตัณหาก็คือความต้องการความไม่ต้องการจึงเกิดขึ้น ความพอใจและไม่พอใจนั่นแหละ จากนั้นก็มีอุปทานอุปทานนี่ยึดเป็นอัตโนมัติเลยว่านี่คือเราคือของของเรา พอมีเราปั๊บทุกข์มันเกิดทันทีเลยไม่ว่าตาจะเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรสกายถูกต้องสัมผัสหรือมีอะไรอยู่ก็ตาม มันจึงมีของของเราเพียบเลยทีนี้มีแต่เราทั้งนั้น ที่เราเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้มันเพราะอะไรมันเพราะมีเราอยู่ใช่ไหมความรู้สึกว่าเรามันอยู่กับทุกที่เลยแต่มันไปจมอยู่ตรงไหนไปจมอยู่กับคน ลูกเรานั่นแหละก็ทุกข์เพราะลูกกับเราละ เมียเราผัวเราก็ทุกข์เพราะเมียเราผัวเรานั่นแหละ ถ้ามันมีเราอยู่นะทรัพย์สินสมบัติของเราเงินทองของเราอยู่เราอยู่ตรงไหนก็ทุกข์อยู่ตรงนั้นแหละ พูดให้มันเข้าใจกันง่ายๆภาษาสุโขทัยเรามีกูตรงไหนก็ทุกข์อยู่ตรงนั้นแหละ ความรู้สึกว่ากูนะ ที่จริงมันไม่มีกูมันมีแต่ธรรมชาติในสักกายทิฏฐิอย่างนี้ถูกทำลายไปว่านี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรามันคือธรรมชาตินะ ธรรมชาติแห่งกายธรรมชาติแห่งใจ มันเป็นของมันอย่างนี้ มันเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ขณะหนึ่งแล้วมันก็ดับไป ทีนี้ไอ้ตัวความไม่รู้นะถ้าเราไม่ได้กำหนด พอมันไม่รู้ปุ๊บมันก็เข้าไปยึดเลยว่านั่นคือเราคือของของเรามันจึงเกิดตัณหาอุปาทานเป็นเหตุให้สร้างเวรสร้างกรรมเลยทีนี้ ดีบ้างชั่วบ้างแต่ทีนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะตัวตัณหานี่เป็นตัวกระตุ้น คำว่าตัณหาแปลว่าความพอใจและไม่พอใจนะไม่ใช่ว่าจะไปแปลเป็นเรื่องอื่นนะ ตัณหาไม่ว่าความพอใจและไม่พอใจนี่เป็นเหตุแห่งทุกข์นะ เป็นตัวสมุทัยด้วยนะ ความเข้าไปยึดก็เป็นสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์ ทีนี้พอเรามารู้เฉยๆพระพุทธเจ้าเลยทรงตรัสว่าเธอพึงรู้อาการแห่งกายยาวมาหนาคืบนี้มันจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะไปจะมาจะคู่แขนเหยียดขาเข้าห้องน้ำห้องท่าอาบน้ำอาบท่าจะพูดจะดื่มจะนิ่งก็ให้รู้อยู่ตลอดเวลารู้สึกตัวทั่วพร้อม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม ทีนี้เดินก็สบายแล้วไปนั่งอยู่ก็รู้สบายแล้ว ใจมันก็อยู่กับตัวเองขึ้นใช่ไหมอยู่กับเนื้อกับตัว เวลาใจเรามีความทุกข์มันไม่ได้คิดถึงตัวเองนะมันไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรลองสังเกตดูดิ มันไม่ได้รู้เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้นะ มันรู้เรื่องอดีตบ้างไปเรื่องอนาคตบ้าง มันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะมันจึงล่องลอยไม่ค่อยมีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวไปทำงานก็พลาด ทำมาหากินก็เลยปล่อยจิตปล่อยใจให้มันทุกข์มันไปจมอยู่กับอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อยู่อย่างนั้นแหละหาความสุขไม่ได้ พอเรามากำหนดอย่างนี้มันได้วางลงวางความวุ่นวี่วุ่นวายลงกลางบรรยากาศ ยามเย็นๆลมใจโชย อยู่กับกลุ่มเพื่อนนักประพฤติปฏิบัติได้ฟังธรรม ฟังธรรมในที่นี้ก็คือได้หลักได้แผนที่จับให้มันถูกจุด ถ้าจับไม่ถูกจุดจะปฏิบัติไม่ถูกมันก็จะฟันจะเฝือไปใหญ่นะ ไปสำนักนึงก็ว่าอย่างนึงสำนักนึงก็ว่าอย่างนึง <laughs> วุ่นวายแต่คนฟังก็สับสนไปหมดเลยจับจุดไม่ถูก ถ้ามันจับจุดถูกท่านี่นะแทบไม่ต้องมีใครมาบอกมาสอนเราเลยนะ เพราะเรื่องของธรรมะคือการบอกตัวเองเตือนตัวเองสอนตัวเองนะ บอกตัวเองเตือนสอนตัวเองสอนตัวเองนี่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมต้องพิจารณา ปฏิมังเสตมัตนาพิจารณาตนด้วยตน อัตหิตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนโกหินาโถปโรสิยาใครเรา เขาจะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ถ้าเราไม่พึ่งตัวเราเอง เอาง่ายๆว่าถ้าเราไม่อยากมาเนี่ยใครมันจะไปบังคับเราเนี่ย เราลองบอกตัวเราเองว่ามันต้องมามันฝืนใจมานะกิเลสมันไม่ยอมแต่เราก็ฝืนใจจะมา มันก็มาได้ใช่ไหม แล้วเราตามใจมันเสร็จเลยปล่อยมันปล่อยปละละเลยนี่ แย่เลย ถ้าเราทำอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมใจเราก็กลางนี่จะบอกว่าเอาบุญก็ได้ใจก็เป็นบุญไปทุกขณะทุกขณะทุกย่างก้าว ว่างเรื่องความรักความห่วงใยความเกลียดความชังเรื่องอะไรที่มันกำหนดโล่งออกให้หมดเลย เราจะเอาของเราแค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ไม่ต้องไปคิดมันเรื่องอื่น เรื่องเก่าก็อย่าไปรื้อฟื้นหาไฟตะเข็บอะไรให้มันอีก เราจะรู้แค่เดี๋ยวนี้เวลานี้อากัปกิริยาที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยใจเราจะได้สบายจะได้ผ่อนคลาย เราจะได้รู้สึกว่ามันมีสมาธิขึ้นมันสบายใจขึ้นนะ มีสติมากขึ้น พอคิดปุ๊บมันรู้ปั๊บเห็นความคิดที่มันกำลังซัดกำลังส่ายกำลังส่วนกำลังเซอยู่ แบบไปแบบมาไปข้างหน้าข้างหลังมันคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย มันอย่าไปห้ามมันว่าไม่ต้องคิดนะให้ไปรู้จักมันก็พอรู้จักมันรู้จักมันคิดดีคิดชั่วก็รู้จักก็พอแล้ว มันจะสุขจะทุกข์ก็รู้จักมันเฉยๆนี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านว่ารู้สักแต่ว่ารู้นะสูตักแต่รู้ กทัญจะภิกขเวนะกายเยกายานุปัสสีวิหรติดูกายทั้งภายในภายนอกนี่แหละ อัจฉตาพหิทธาใช่ไหมทั้งภายในภายนอก จิตเตจิตตา จิตเตจิตตา นุปัสสนา จิตมันเกิดอะไรขึ้นพึงรู้จิตนะพึงรู้ความคิดรู้อารมณ์ธรรมอารมณ์ที่กระทบกับจิตเฉยๆแต่ไม่เป็นเจ้าของรู้เฉยๆรู้ละรู้ปล่อยรู้วางมันทุกๆรายละเอียดที่มันปรุงมันแต่ง พอเราเห็นแล้วเราไม่ไปปรุงไปแต่งตามมันไม่เข้าไปยึดว่านั่นคือเราคือของของเราความคิดแบบนั้นคือเราเป็นคนคิดนะ สุขทุกข์ที่ไหนมันจะเกิดได้ไม่เกิดแล้ว เหลือแต่ใจที่เป็นกลางใจที่ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาความสบายใจมันก็เกิดจากความสงบความระงับก็เกิดไม่ต้องวิ่งตามใจตัวเอง ไอ้ที่มันทุกข์อยู่ทุกวันนี้ที่มันวุ่นวี่วุ่นวายเพราะวิ่งตามใจตัวเองตามไม่ทันด้วยนะ ไม่ใช่มันจะตามทันนะมันตามไม่ทัน มันละเอียดมากมันคิดอย่างโน้นมันคิดอย่างนี้มันโอ้ยมันประณีตเหลือเกินนะ อะไรจะวุ่นวายเท่ากับใจเราเองมันไม่มีหรอกเรื่องข้างนอกมันไม่ได้ทำให้วุ่นเท่าไหร่หรอกใจเรานี่มันโคตรวุ่นเลยนะ แต่พอมารู้จักกับมันเนี่ยทีนี้สบายแล้วรู้จักมันแล้วสบายแล้วรู้ธรรมชาติของมึงเป็นอย่างนี้เหรอสบายแล้ว แล้วก็ปล่อยแล้วทีนี้ปล่อยรู้เฉยๆรู้ละรู้ปล่อยรู้วางวางความคิดที่ไม่ดีลงไปบ้าง ความคิดดีก็วางมันลงไปนั่นแหละแต่ถ้าจำเป็นจะต้องทำนะต้องพูดต้องทำต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องก็ต้องทำดีนั่นแหละเพราะดีมันเป็นประโยชน์มันเป็นประโยชน์กับจิตเราด้วยเป็นประโยชน์กับโลกกับสังคมที่เราอยู่ นี่ใจก็สบายเห็นไหมสบายมันผ่อนมันคลาย ทีนี้ถ้ามันสบายเท่านั้นเลยนะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันก็ได้บุญตลอดเวลานั่นแหละ จะนอนอยู่คนเดียวนะมีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เนี่ยนะ มันสบายใจอย่างนี้ไม่ต้องเห็นต้องเสียอะไรเลย แต่มันหาคนปฏิบัติยาก โดยมากมันก็เรียนรู้มันก็ปรุงก็แต่งก็คิดก็วุ่นวี่วุ่นวายไปมันก็ไม่สงบนะ เพราะมันไม่จับหลักไม่ใช่ทางปฏิบัติถ้าปฏิบัติจริงๆมันไม่วุ่นวายอะไรหรอก มันเรื่องง่ายเรื่องที่มันยากก็คือเรื่องไม่ปฏิบัติมันยาก ถ้าปฏิบัตินี่มันสบาย พอใจเราไม่สบายแล้วมันอะไรมันจะเกิดขึ้นในทีนี้มันยึดมันจะติดมันยึดมั่นถือมั่นเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ป่วยกินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดเป็นทุกข์วุ่นวี่วุ่นวาย พอใจมันสบายซะนะนี่ร่างกายป่วยๆมันก็สร้างภูมิคุ้มกันได้นะ สร้างภูมิคุ้มกันได้นะตรงต่อมใต้สมองผลิตสารเอนโดรฟินสารให้ความสุขนะ มันเกิดมันต่อต้านอนุมูลอิสระได้นะในตัวนะคนเป็นมะเร็งมันยังหายได้เลยถ้าจิตมันเป็นสมาธิจริงๆใจมันเป็นบุญจริงๆมันหายได้ อย่าไปพูดถึงเรื่องโรคความดันเลยไหมความดันเบาหวาน ขนาดมะเร็งแท้ๆเนี่ยถ้าเล็งใครมันตายทุกราย มันยังเอาอยู่เลยนะจิตที่มีสมาธิ เห็นไหมคนบางที เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงหลายปี ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยกำหนดลมหายใจทำสมาธิกำหนดพุทกำหนดโธอยู่นั่นแหละนอนกำหนดเนี่ย ก็มันมีไม่มีอะไรให้ทำแล้วมันเหลือแต่ลมหายใจก็เลยกำหนด มันแปลกมากตรงว่าเส้นประสาทเนี่ยมันขาดแล้วมันไม่ต่อกันแล้วมันทำงานได้ยังไงมันประสานกันลุกขึ้นเดินได้นะ แล้วก็ได้คิดอะไรเยอะก็เลยขอบคุณความเจ็บความป่วยว่าโอ้ทำไมป่วยเนี่ยไม่ได้พบกับของดีไม่ได้พบกับธรรมะเลย ทีแรกก็คิดจะฆ่าตัวตายแต่มันช่วยตัวเองไม่ได้ กำหนดไปกำหนดมา พอเข้าสมาธิได้บ่อยๆบ่อยๆหายเฉย ทีนี้ก็ไม่หลงแล้วโอ้เสียเวลามาทั้งชีวิตไม่ได้อะไรเลยบ้าเงินกับทองกับลาภกับยศกับสุข ในที่สุดแกก็ไปใช้ชีวิตอยู่อย่างอิสระนะอยู่ตามธรรมชาติ ไปทำไร่ทำสวนแม้ว่าก็อยู่ธรรมดาแล้วก็ปฏิบัติก็เป็นนักบรรยายธรรมไปที่นี่ เห็นไหมมันก็เกิดความมหัศจรรย์อยู่นะ นี่ไปพูดถึงเรื่องเจ็บป่วยๆนิดๆหน่อยๆนี่ ยกเว้นโรคชรานะมันเอายากหน่อย ชราเรี่ยวแรงมันก็หมดลงไปแขนขามันก็ไม่ดีหลังเอวอะไรไหลอะไรโอ้มันไม่ดีสักอย่างนะ แก่ไปแล้วก็เหลืออันเดียวนะเหลืออันเดียวคือตายนะนะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนมันยังมีกำลังอยู่รีบทำเถอะมันทำไปได้นานไม่แค่ไหนหรอกไม่ได้นานแค่ไหนหรอก คนเรารู้จักมันตายกองพเนินพันพึกไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะเขาตายกันกี่หมื่นกี่แสนพวกเรากว่าจะอายุ50-60ขึ้นมาเนี่ยไปเผาผีขึ้นมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยกี่คนแล้วเนี่ย เห็นความตายมันชัดๆนะในตัวเราเห็นอ่านตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นเห็นตัวตายให้ได้จะได้คลายทิฏฐิ ที่สำคัญก็คือว่ามันมีเรามีเขาอยู่นี่ไม่ได้ทำลายสักกายทิฏฐินะคือไม่ได้เข้าสู่กระแสธรรมนะ ผู้ใดเห็นความตายปรากฏเกิดขึ้นในตนเองในคนอื่นพวกนี้จะไม่ประมาท จะมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาจะไม่ไปเสียใจกับเรื่องจะไม่ไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะ โดยมากแล้วเราก็ใช้ชีวิตไม่รู้สึกตัวเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรมันขาดสติ บางอย่างเราก็ไปเสียเวลาค่อนชีวิตครึ่งชีวิตกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติสูงเราจะรู้ว่าอะไรมันควรเสียเวลาด้วยอะไรไม่ควรเสียเวลาด้วย เพราะชีวิตนี้มีค่าเวลามีประโยชน์มากเราใกล้ตายเข้าไปทุกวันทุกวัน เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าตายจิตมันจะเป็นยังไงมันจะดับจิตยังไงตายแล้วจะไปอยู่ตรงไหนวันนี้ไปเกิดเป็นอะไรคิดบ้างก็บอก ไม่ได้คิดแต่เรื่องต้องมาหากินอยู่นี่แหละคิดแต่ร่ำจะรวย จะหมดหนี้หมดสินนี้ยังไม่เข็ดอีกนะนี่ความอยากในตัณหาเห็นไหมอยากรวยไม่ใช่เหรอมันถึงเป็นหนี้เนี่ย เราคิดว่ามันจะดีไม่ใช่เหรอ คิดว่ามันจะได้จะดีจะมีจะเป็นไม่ใช่เหรอเสร็จมันไหมนะตายเพราะความคิดเราเองเห็นไหม มันไม่ได้มีอะไรระแวดระวังป้องกันมันไม่เลยว่าถ้ามันไม่เป็นมันที่เราคิดบ้างมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราไม่ได้ป้องกันมันไปเลย นั้นเลิกเชื่อตัวเองสักทีนะเลิกเชื่อมันพอหยุดดูมันซะมั่งดูความคิด เราจะได้เป็นผู้ยุติธรรมขึ้นนะ จะได้ไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งอคติ อคติทั้งสี่ทำให้นั่นเป็นอำนาจของอุปทาน โทสาคติ ลำเอียงเข้าข้างตัวเองเพราะว่ามันโกรธไม่พอใจ โทสาคติโมหคติลำเอียงเพราะโง่เพราะหลง ภยาคติลำเอียงเพราะกลัวกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นกลัวมันจะเป็นอย่างนี้ กลัวมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นที่จริงแล้วถ้าเราดูมันตามธรรมชาตินะดูจิต ตามธรรมชาตินั่นคือการปฏิบัตินะใจจะค่อยละเอียดสติละเอียดกำลังของสมาธิจะดีขึ้นดีขึ้น อย่าทำไปเล่นไปนั่นเองกำหนดขวากำหนดซ้ายมันได้บุญตรงไหนวะเดี๋ยวมันจะออกมาช่วยเรา จะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนี้นะมันติดตารางนะเนี่ย ขับรถไปเนี่ยอย่านะเนี่ยอุบัติเหตุนะรถกำลังจะตัดหน้าแล้วนั่นนะ ข้างหน้านะเฮ้ยไฟแดงนั่นนะ <laughs> นี่สติมันมีคุณค่ามากนะ ถ้าเราไม่มีสตินี่เสร็จมันนะตามใจอำนาจกิเลสเวลามันโกรธขึ้นเอาซะบ้า พวกเข้าไปสักทีนึงแล้วโอ้โหทีนี้ตามแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้นเลย แต่ถ้าสติมันมีมันตัดปั๊บกูไม่พูดดีกว่าไหมไม่ทำดีกว่าไหม เห็นไหมพอเราทำอะไรด้วยโลภะโทสะโมหะมันทำไปแล้วนะมานั่งเสียใจอยู่3 วันก็ไม่หายนะ อีก7 วันก็ไม่หายพูดไปแล้วทำไปแล้วคิดไปแล้วนี่ไม่หายนะ เพราะอะไรเพราะมันขาดสติสติมันไม่มาตัดถ้าสติมันตัดแล้วเอ๊ะพูดอะไรจะเกิดขึ้นมา มันจะเป็นยังไงเนี่ยข้างหน้ากูจะเป็นยังไง ใครจะเป็นยังไงเนี่ยมันชัดเลยนะ ทำให้เรารอบคอบชอบระวังตั้งใจตรง เพราะนั้นมีสติกับตัวเนี่ยดีที่สุดละ ดีที่สุดแหละ อันอื่นไม่ใช่เพื่อนสนิทแล้วนะไม่ใช่เพื่อนแท้แล้วนะไม่ใช่เพื่อนตายแล้วนะ จะพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้นะนี่เนี่ยสุดยอดอย่างที่สุดเนี่ยสติเนี่ย มันเพราะอะไรมันต่างคนต่างตายเนี่ยต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตาย มันมาหาเอากันทีหลังตัวเนี่ยพวกเราไม่ได้ตัวติดกันซะหน่อยนะ คนที่เรารักคนที่เราเกลียดแต่มันมีอิทธิพลกับจิตนะมันติดไปในหัวใจเราหนุนเวลาเราจะตายจากกันนะโอ้ยมันไปผุดขึ้นไม่รู้อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ เพราะนั้นเราเลยก็ต้องภาวนาเนี่ยยืนเดินนั่งนอนต้องภาวนานะขวาหนอซ้ายหนอไปก่อน ขวาเฉยๆก็ได้ซ้ายอย่าไปคิดโอ้ กำหนดอย่างนี้มันจะเกิดปัญญาอะไรมันจะได้สมาธิอะไรอย่านะอย่าไปคิดอย่างนั้นมันบาปนะ ทำไปก่อนนี้จะรู้ <laughs> เพราะมันมีค่าหลายแสนหลายล้านเหลือเกิน ทำไปเลยทำตามอาจารย์บอกทำไปดูจิตไปดูผู้รู้ไปดูทั้งผู้รู้ผู้ถูกรู้ดูกายดูใจไป สบายไหมนี่สบายใจเกิดใจดับใจมันเกิดขึ้นใจมันตั้งอยู่ใจมันดับไปความคิดนู้นเกิดความคิดนี้ดับมาเฝ้าดูมันดีๆเราจะรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่วินาทีนี้แหละ ดีเนาะใจเราไม่ไปจมกับความทุกข์ความเสียใจความกังวลทั้งหลาย มันไม่ปรุงไม่แต่งมันสบาย ทรงอารมณ์พวกนี้ไว้นะ อารมณ์นี้เรียกว่า ทางสายกลางใจมันเป็นกลาง อารมณ์นี้เรียกว่าทางสายเอกอารมณ์นี้เรียกว่าบุญเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าสมาธิเรียกว่ากุศลมันได้หมดเลย ไม่ผิดสักเรื่องนะ ถ้ายังไม่เชื่ออยู่ต้องฟังกันไม่รู้เรื่องอยู่ต้องยังไม่จับหลักนี้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ เราเคยตามความคิดตามความรู้สึกของเรามาแล้วไม่ใช่เหรอ มันพ้นทุกข์ไปแล้วมันก็ไม่เห็นพ้นทันทีนะ มีแต่หาทุกข์ใหม่ก็มาเรื่อยมีแต่สร้างความทุกข์ใหม่ไปเรื่อย มันไม่ได้ตัดวัฏสงสารไม่ได้ตัดความ ที่มันจะต้อง ยาวที่มันจะต้องยืดไปข้างหน้า พอเรามาดูอย่างนี้มันชัดเจนจับอย่างนี้อ๋อมันถูกแล้วนี่แหละต้นธาตุต้นธรรมอยู่ที่ใจเราเนี่ย ต้นดีต้นชั่วก็อยู่นี่แหละต้นเกิดต้นตายอยู่นี่แหละ ดูมันที่เดียวนี้จบหมดเลย ดูจิตเพียงเรื่องเดียวนะ ทีแรกก็ดูกายไปด้วยเพราะกายนี่มันเห็นชัดเจนมันรู้สึกได้ชัดเจนกว่า แต่พอละเอียดละเอียดไปถึงที่สุดมันต้องดูจิตเพราะว่าเวลากรรมสนองมันสนองที่ใจ ดีใจใช่ไหม ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้ยินลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสหรือมันกระทบอะไรเข้ามาปั๊บเนี่ย ดีเขาก็เรียกว่าดีใจเสียก็หนุ่มก็เสียใจหนุ่มไม่ได้มาเสียกายเนี่ยเสียใจหนุ่ม มันไม่เสียใจไม่ดีใจหนุ่มอยู่ข้างในนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูกายไปละเอียดละเอียดเราจะเห็นอ๋อผู้อยู่เบื้องหลังคือจิตแล้วมันต้องกำหนดรู้จิตมากกว่าอย่างอื่นนะ เฝ้าดูจิตนะใช้ได้หมดทุกอย่างเลยเราก็ให้ได้ปัจจุบันไม่ว่าจะกำหนดกรรมฐานบทไหนอยู่ก็ตามจะพุทจะโธจะพองจะยุบ จะอะไรอยู่ก็ให้มันอยู่กับปัจจุบันจะขวาจะซ้ายก็ให้มันชัดเจนนะ แล้วเราจะไม่เฟื่อจะไม่เฟื่อใจเราจะนิ่งใจเราจะสงบใจเราจะสบายจะผ่อนคลาย เห็นอันอื่นมันเป็นธรรมชาติไปหมดแต่นี่สบาย เพราะฉะนั้นพวกเราตั้งใจนะกำหนดสักเล็กน้อยเดี๋ยวอาจารย์จะเงียบเสียงให้พวกเราดูจิตตนเองให้ชัดๆเห็นความคิดจะเป็นเจ้าของความคิดนะเห็นความรู้สึกจะเป็นเจ้าของความรู้สึกนะ นี่แบบนี้ก็เรียกว่าวิปัสสนาแปลว่าเจริญสติสติมันจะคล่องคล่องว่องไวขึ้นมันจะเท่าทันตัวเองขึ้น แต่ที่ผ่านมามันมีแต่ใจนี่มันมีอำนาจเหนือ ใจนี่มีอำนาจเหนือสติแหละ ใจที่ประกอบไปด้วยตัณหามีอำนาจเหนือสติปัญญาเราไม่เคยมีโอกาสได้รู้มันเลย มันละเอียดมากนะเดินไปได้มันแวบไปแวบมาคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ท่องอยู่นะมันยังไม่อยู่เลยนะสวดอยู่นะมันอยู่ที่ไหนนะ เห็นความปรุงความแต่งมันร้ายกาจมากแล้วจิตมันเร็วมาก แต่มันก็ให้ปัญญาถึงที่สุดได้เหมือนกันถึงขั้นกับหลุดพ้นได้เหมือนกัน ศึกษาอยู่ตรงนี้ดูอยู่ตรงนี้ดูที่จิตที่ใจเราเนี่ยภาวนามันอยู่ตรงนี้แหละ เฝ้าดูมัน ด้วยจิตที่มันพอดีพอดีที่มันสบายๆที่มันเป็นกลาง